ไปเข้าไปในตลาดต่อ <coughs> สิบโมงค่อยกลับ <coughs> ว้าวอุ้ยไข่
โอ้ยอยู่นานเลยเหม็น
ไข่ไข่ชั่งกิโลนะทีเนี่ย <coughs> ว้าวเอ็งถ่ายรูปไปหน่อยดิ ถ่ายรูปร้านค้าเนี่ยไปอุ้ยนี่คืออะไรอะ นี่ที่ยำป่ะเอ็งเนี่ยที่ยำอะที่เลือกกันแล้วยำอะ
ใช่
เหมือนที่เชี่ยเหมือนอะ
ใช่แต่คนขายไม่อยู่
เออ
ไปไหน
พักจะพักอียัง นี่โอ้ ไปทางไหนดิ บอสบอกพักแพงเหรอที่เนี่ยแม่นป่ะล่ะ
ที่ของกินได้
อ๋อ
มีอะไรให้กินไหม
จักแล้ว ในห้อยโอ้นี่เด้โอ้ยผักอุ้ย ไอ้นี่ดองซีอิ๊วป่ะเอง กินเป็นปะล่ะกินบ่เป็นไปเดินไปไงมิ เขาเพิ่งจะจัดร้านมันอยู่เลย นี่ฝั่งนู้นบอกกับข้าวไปฝั่งนู้นป่ะ
อันนี้ผัก
เออไปไปฝั่งนู้นดิข้ามไปฝั่งนู้น <coughs> โอ้โหดูดิ
อยากได้อะไรไหมล่ะ
โอ้ยลูกชิ้น สนใจไหมล่ะนี่ฟักทองแบบนี้เองในฟักทอง ว้าว
结束充电。
ดูดิ อุ้ยมีนี่ด้วย
เออจะเอาปะล่ะ
เอาไปกินยังไงเอาหน่อไม้ไปแกงป่ะแกงกะทิอะดูดิ แล้วอะไรเองอะเขาขอถ่ายรูปนี้กันเออ
เอาไปวันนั้นเหรอ
เออ
微信收款会员。
มันถ่ายได้ป่าวว่ารูปเนี่ย
ไม่ได้แวะเข้าบ้านก่อนเอาของไปเก็บไม่ถือเข้าร้านนะ
ว้า เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้ของกินเยอะเลยที่เนี่ย ยี่สิบสามหยวนหมดไปแล้วอีกยี่สิบสามหยวน
โอ้ย
อุ้ยดูดิของกินโคตรเยอะไป
เอ๊ะก็มาเบียดกูก็ไม่
ไปฝั่งนู้นนะ วิวไปฝั่งนึงมันคืออะไร ใจโอ้ยจะมามึงอุ้ยหมูมาก็ใส่ตรงนี้นี่ เนื้อ เนื้อร้านเนื้อ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยแผ่นอะไรไม่รู้โอ้ยไม่มีอะไรปะ ฝั่งนู้นทะลุไปนู่นเลยไหม ไปต่อ ก็เนื้ออยู่ดี เฮ้ยยาสูบยาสูบ <laughs> นี่นี่หมูมาก็ไก่
鸡肉蛋和鲜鸡，欢迎您下次光临。
เอาไก่ไปไว้บ้านหรือเปล่า อกไก่ก็มีนะจ๊ะ
เอาไปทำอะไรอันนี้ปะ
เอาไปทำอะไร น่องไก่เอาไปทอดเอามาของให้เดี๋ยวเขาซื้อเอง
เออ
เออลำบากแล้ว
ถามว่าที่เขาขายไง
หยิบหยิบเอาลวด
อ่ะคือ
ยังถ่ายไม่จบเลย
เห็นอะไรเหรอ
นั่นแหละ แล้วมึงหยิบเอง กระเป๋าทำไมไม่สะพายให้มันดีๆฮะ เลือกหมูเลือกไก่
เอาเอาไหม
อ๋อ
อันนี้ไปกินนี่ปะ
ไม่เอา
ไปจ้ะ นี่ไง
เห็นไหมเนี่ยสิ่งที่เราตามหามาตามแต่งงาน
อุ้ยไอ้ วันไหนวันหยุดเขามาซื้อไหมแล้วคืนเขาจะปิ้งรอขบวนดาดฟ้า
โอ้ยสิ่งอยู่ในบ้านนั่นแหละจ้ะ
นี่อะไรอะกุ้งเสือ
เออ
โลละแปดสิบห้าหรือครึ่งกิโลนี่ไงปู อุ้ยอยากกินจังกุ้งเหรอก็นั่นเด็กกุ้งนั่นเด็กบ่แม่นกุ้งสิ นี่เด็กโอ้นี่กังนี่เด็กกุ้งนี่ ถามดิ
แล้วก็จะ
เองเอง
เอง
อะไรนะสามสิบสาม โอ้ย
จะเอาเปล่า
ไม่รู้เองอะ
อันนี้เล็ก
นั่นก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะเอาปะล่ะ
เอาไปก็ได้ไปซื้อใส่ไปซื้อใส่ตู้เย็นไป
อยากจะหลี
แล้วก็
เออซื้ออะ โก้ไปละ
เป็นร้อยแล้วมึงเนี่ย
เอา ฮะ
ได้ปะ
โอเค
เอาเลย
ตัวอะไรวะพอแล้ว
ขอยาง
ให้เขาทอดถุงให้ไม่ได้เหรอ หากูกลับไปเอาปูหาความเงยดูร้านอื่นดิ ไหนที่เราดูเมื่อกี้ร้านไหนปูอะ ไหน มันปูอะไรอะ
ดาวกูแบบบ้านเราแหละ
มันตัวใหญ่มากเลยนะถามเขาสิ
ไม่ถามมันซื้อเลย ไป
อีไปซื้อ
ไม่เอาอย่างก็
คืออะไรอีไปซื้อ
ร้อยสี่สิบ
โอ้ อิง
ทำงานหนึ่งสอง
เชี่ยโลห้าร้อยแพงอยู่เด้
ไม่ถึงโลหรอกสองตัว
เลือกเองเลย
เรื่องเออหยิบเลย
นี่ไง
แม่เอาตัวใหญ่ด้วยนะ
เออ
โอเค
สองตัว มาดูว่าสองตัวจะกี่บาท ช่างแล้วครับ ฮะ
ฮะ
ฮะ คือแพงเลยสองตัวร้อย
อี 两个一百二十三。โอ้
งั้นไม่เอาละ
要不要？
คือแพงแท้
不要来。
กินไม่ได้เลยแพงหมด
不到一斤，一斤多少？一斤哦，一斤都一百四，
อ๋อ
一个吗？
เออเอาตัวนึงก็ได้
一个一个一个，一个一个，要一个。
ก็เฉียว
ทำไมแพงจังวะกู กินไปเถอะ
ๆเออ
โอเค
เจ็ดสิบสองหยวนแม่เจ้า กุ้งเจ็ดสิบสองหยวนหนึ่งตัว
ปู
เออปูปฏิปฏิ ปูหนึ่งตัวเจ็ดสิบสองหยวนสี่ร้อย เจ้า ปูตัวหน่อยเดียวสี่ร้อยตายแล้วตายแล้วตายแล้วกูจะเป็นลมกลับบ้านกลับบ้านด่วนกลับบ้าน
ไปเร็วๆไปนึ่งกุ้งกิน
ได้ปูตัวหนึ่งกลับบ้าน คือแพงแท้
ถามว่าเทียบถ้าเทียบกับราคาเงินเดือนมันก็ไม่แพงหรอกตัวหนึ่งอะ
แพงแพงแพงทำงานวันละสองร้อยกว่าหยวนกินปูตัวเดียวหมดแล้วอ่ะ ปลาไปแล้ว
ไอ้เผื่อแล้วนี่ก็เว้นมาอีกสักสองสามเดือนเลยนะ
ปูตัวเดียว โอ้ยไม่น่าเชื่อ
เอาไว้นึ่งกินตอนคืนนั่นน่ะ
บอ หนึ่งก็หนึ่งรถตาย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  กลับกลับได้ปูตัวปุ๊บบอกกลับบ้านถูกเลยที่เนี้ยเรียกรถเรียกรถเรียกรถแม่
โอ้ไม่ช่วยถือเลยหนักเนี่ย
เรียกรถเรียกรถ กูละขำเด้ ปูบอกว่าไม่เอาไม่เอา
เอารถ กินเถอะน่ะ
โอ้โอ้ยเดินยังไงเหยียบตีน มา ปูหนึ่งตัวเจ็ดสิบสองหยวนได้ได้ได้ นี่ขนมวะเอง ขนมกินกาแฟพอแล้วหมดเยอะแล้วสองร้อยก็หยวนแล้ว ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
โอ้
ได้อะไรมั่ง
เจ็บมือ
ได้หมูได้ไก่ ได้ปลาท่องโกมาอย่างไก่เสียค่ารถมาห้าสิบหยวนอ่ะห้าสิบบาท เฮ้ย กลับบ้านถูกแล้วหาลูกกลับยังไหวละปูตัวละเจ็ดสิบสองหยวนตายแล้ว
บ่นทำไมเนี่ย
เดี๋ยว เจ็ดห้าสามสิบห้าสามร้อยห้าสิบ
เออ
ปูหนึ่งตัวสามร้อยห้าสิบ เรียกรถแล้วเตรียมกลับบ้านกี่หยวนไหนดูตรงไหน
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นต้องรอรถมารับเราก่อนนะ
สิบโมงเอ้ยสิบหยวนห้าสิบตังค์
นี่นะเราเรียกรถกันเองนะ
ไม่ใช่ถุงมันเล็กไง มันไม่ใช่ถุงใหญ่